ฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเกม จี ที เอ iv หรือ จี ที เอ V หรือ จี ที เอ iv San Andreas นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คุณต้องเข้าไปในเอ่อ Google นะครับ แล้วก็เขียนว่า จี ที เอ Game แล้วก็ดูดูดูแล้วคุณก็จะเจออันเนี้ยครับ จี ที เอ iv San Andreas สาม ดาวน์โหลด กดเข้าไปครับ นะครับ ก็จะขึ้นหน้าอย่างเงี้ยครับ เมื่อขึ้นหน้าอย่างนี้แล้วคุณก็ เลื่อนดูครับ นี่ครับ มันภาพ มันก็ตัวเดิมมาแหละ มันก็แซนเดิมแต่แค่ภาพมันเป็น ภาพมันเป็นภาค ไอ วี นะครับ เอ่มแล้วมันก็จะมีคำว่าดาวน์โหลด แล้วคุณก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะขึ้นรูปอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วให้คุณเขาบอกว่า หากไม่มีการดาวน์โหลดเกิดขึ้น คลิกตรงนี้คุณก็กดคลิกไป แล้วมันก็จะดาวน์โหลดให้อยู่ข้างล่างนี่ครับ นี่ครับ เออผมโหลด จี ที เอ iv San Andreas ไว้ด้วย ผมก็โหลดไว้เยอะเลยนะครับ ต่อไปจะมาสอนวิธีการโหลด จี ที เอ iv ของจริงๆ มันจะมีเอ่อรูปมันเนี่ยอยู่ข้างล่างครับ ล่างๆอย่างเงี้ยครับ เวลาเลื่อน แล้วก็จะเจอครับ โอ้โหแล้วกดดาวน์โหลดนะครับ ผมก็ดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้ว ครับก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้ผมโหลดเสร็จ แล้วเดี๋ยวจะสอนติดตั้งก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe หรือกดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย